เราจะเดินทางไปทำบุญกัน วัดแรกคือวัดมหาบุตรพระโขนงหรือวัดย่านาคนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ เราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลสัตว์ อย่างกะจำซื้อกับอะไรโรงพยาบาลสัตว์อย่างกะยุมีเข้าไปเมื่อกี้น่ะ
PS
โรงพยาบาลสัตว์ TS แถวใดกะ เมื่อกี้เนี่ยพ่อแถวใด อันนี้ผู้ป่วยค่ะ ผู้ป่วยได้ใส่ ที่ครอบเพราะว่าเกาตาจนเป็นกระจกตาเป็นแผล ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้เราถึงคลองตันไหม ค่ะจะเดินทางไปทำบุญอีหลาหลับอยู่ค่ะเพิ่นตื่นแต่เช้าเมื่อคืนนี้ซาซินอนกับตี 2แล้วนะมาจากสมุทรสาครนะก็มาอาบน้ำระว่างนะคะมีงานอีกทีวันที่15ก็วันนี้เห็นลูกตื่นสดใสแล้วก็จะพาไปทำบุญวัดแรกคือวัดมหาบุตรหรือวัดย่านาคนะคะแถวพระโขนง เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปสมุทรสาครต่อ มีอีกหลายวัดที่ต้องไปค่ะ กูใดก็สิว่าเอาเป็นอย่างคือ ไปหลายวัดแท้ แม่อุ้ม ผ่านไปสมุทรสาครหลายครั้งแล้วเห็นวัดหลายๆวัด แกว่ามีโอกาสได้แวะทำบุญเพราะไปเฮ็ดแต่งาน วันไหนว่างเราก็จะประมาณนี้ค่ะแต่เราไม่ได้ไลฟ์สดหรือไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเมื่อก่อนแม่อุ้มจะพาลูกทำบุญบ่อยมาก อ๋อร้องโอ้พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูมิไม่ชอบอันนี้ค่ะไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้เพราะเขาจะเกา คุณหมอใส่ให้กันหนูเกาตาจนบวมหมด
อืมมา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 
ตาเป็นแผลแล้วค่ะ
มา
กระจกตาเป็นแผลเลยยูมิทั้งสองข้างเลย
น้องครับน้อง
เราว่างก็จะพยายามพาลูก ทำบุญทำ อะไรให้เยอะๆอะไรไม่ดีจะได้ปัดเป่าออกไปจากชีวิตเรา แล้วก็ มันเป็นความสบายใจด้วยปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูแม่อุ้มพาลูกทำบุญบ่อยถ้าขอให้ว่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรใน แถวบ้านแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเฮาเนาะ ครอบครัวเฮานับถือศาสนาพุทธแกที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราก็คือวัดวาอารามอย่างสินะ สบายก็เข้าวัดไม่สบายก็เข้าวัดไม่สบายใจก็เข้าวัดอย่างสินะ กับ เลยว่าแก คือทำเป็นประจำอยู่แล้ว
จ้าจ้าจ้า มา
ก็ได้พายูกิพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ
โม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 พ่ออ่ะ
เดินทางไปเรื่อยๆไปดู นู่นดูนี่กินชิมไปเรื่อยๆแต่เด็กๆไม่ได้มาน้องเฟิร์สมีงาน ทำผมแต่งหน้างานรับจ็อบไว้ ไม่รู้ว่าหยกไปด้วยหรือเปล่าเขาอยู่คนละห้องกับแม่อุ้มอยู่คนละตึกแม่อุ้มเช่าอีกตึกหนึ่งให้ลูกๆอยู่ เขาอยู่เฟส4ใช่ไหม เฟส4ด้วยนะของเด็กหน่อย
สามบ่
เขาเนี่ยเฟส3
นั่นบ่
เราเป็นปวงอย่าง จะของอยู่เฟส3เด็กน้อยมันอยู่เฟส4หรือเฟส6ก็ไม่รู้ตรงนั้นนะ
หนึ่ง
ใช่เหรอ
ประมาณ
พัมคอนโดมันมีหลายหลายอาคารหลายเฟส ตั้งแต่เช่าห้องนี่ให้เด็กน้อยอยู่ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาบ่ทันไปเบิ่งห้องลูกจักเทื่อ ช่วงหนึ่งช่วงที่ไปเช่าแรกๆพี่ชัดกับพี่หยกอยู่ด้วยกันแต่ก่อนเราอยู่รวมกันเป็นห้องชุดมันมี2ห้องนอนแล้วมันไม่พออยู่พี่หยกต้องนอนอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะ ต้องแบบแยกย้ายกันขนาด3คนพ่อแม่ลูกตอนนี้ยังแบบพ่อตุ้มนอน หน้าทีวีแม่อุ้มอีกห้องหนึ่งยูกิอีกห้องหนึ่งเลย
อืม
เราไปทำบุญเรื่อยๆค่ะเป็นประจำนั่นแหละของครอบครัวเราแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทำบุญขอให้ว่างค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ว่างเยอะก็อย่างว่าคือก็ให้น้องได้พักอาการแบบดีขึ้นแล้วก็เราก็ทำบุญ หยุด2วันนี้ก็คือทำบุญ13 14แล้วก็จะมี งานอีกที15แล้วจากนั้นก็จะหยุดหลายวันค่ะไปงานอีกทีช่วงปลายเดือน ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ให้น้องพักผ่อน ดีขึ้นเยอะมากๆ โอ้นี่ไงนี่ไงแม่บอกยูมิหายไวๆนะ ยูมิเศร้าไวๆเด้อ ยูมิหายไวๆนะลูกนะ ยูมิคนสวย ตามอาเจ้ไปทำงานทุกที่ ตามพี่กีไปทำงานทุกที่ไม่ต้องใส่ใจสุขภาพพักผ่อนเยอะๆฟังธรรมมาบ้างเวลาว่าง ค่ะก็พยายามจะพาลูกไปทำบุญไป สถานที่ที่มันสงบสงบแล้วก็ สบายใจ คือว่านั่นแหละค่ะชาวพุทธเฮากะ สิ่งที่ทำแล้วสบายใจที่สุดคือการไปทำบุญ สร้างสมกุศล ทำเอามาคุยเลย น้องเจ็บไหม อยากไปหาพี่เอาไปไป ไป ไปไป เออเออเออโอ้โอ้โอ้อันนั้นตำโอ้เอาออกมาได้เด้อเอาออกมาได้เออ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  เออเออเออไปไป ได้ไปหาเขาโอ้ยอ่อนซ่อนสัตว์ โอ้ยเขาโอ้ เจ็บไหมหนูเจ็บไหม เดี๋ยวไปวัดไหนกันนั้นเดี๋ยวแม่อุ้มก็จะไลฟ์ให้ดูอัปเดตให้ดูก็จะพาน้องเดินทางเที่ยวไปเรื่อยๆวันนี้เป็นวันของครอบครัวจริงๆค่ะ เด็กๆสองคนพี่หยกน่าจะอยู่แต่พี่เฟิร์สมีงานช่วงบ่ายพี่เฟิร์สน่าจะเขา แหมช่างแต่งหน้าแบบ เนาะ ก็มีงานเข้าอ่ะเนาะแบบว่างไม่ได้เขาจะมีงานติดต่อมาเขา น้องยูมิเป็นหมาน้อยอวกาศค่ะ หมาน้อยอวกาศแม่ปอมาเป็นหมาน้อยอวกาศ คนสวย หลับค่ะ ตัดผมหนามาจังเลยค่อยไปขึ้นญี่ปุ่นหน่อยกระดอกกระเดีย น้องยูเกิดวันจันทร์ค่ะ สาวยูกิ เด็กหญิงคังพลอยเกิดวันจันทร์ค่ะ ทรงผมใหม่ เขาอยากเปลี่ยนลุคเขาให้ดูแบบ ดึงเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาบอก เดี๋ยวนี้สังเกตเขาจะไม่ติดสติกเกอร์ตาเวลาเขาแต่งหน้า หาอะไรตั้งนานเข้าไปดูในที่รัฐบ่เจอฮ่าฮ่า ยูไม่อุ้มน้องยูมิฝากแช่แน่เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว ต่อไปแม่ถามว่าเอ้าทำไม ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ติดสติกเกอร์ตาปล่อยให้ตาเป็นแบบ ตาหยีเป็นตา เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าเขาอยากดึงเอกลักษณ์ ใบหน้าเขา ก็เขาเป็นญี่ปุ่นเป็นอาหมวยเขาก็อยากแบบหมวยหมวย จำตัวหรือเปล่าเพราะลูกสาวแม่ไม่สบายบ่อยไปหาหมอพาหมอมีครูหรือตั้งครูให้เขาก็หายค่ะมีค่ะตั้งไปแล้วค่ะ มี ตั้งไปแล้ว ก็ดีขึ้นมาตั้งแต่ปีกายนี่เลยค่ะ ดีมาตลอดนั่นแหละแต่ว่า มันก็มีอาการของโรคเขาด้วย เพราะว่าโรคพวกนี้ มันบ่แม่นโรคที่แบบ ร้ายแรงที่แบบติดต่อหรืออีหยัง <laughs> บ่แม่นโรคอีหยังแต่ว่า มันเกิดภาวะทางอารมณ์มันไหม มันเป็นไปได้ค่ะ หน้าม้าสวยน่ารักแม่ชอบค่ะมันมีดีกันคนละอย่างทุกคนนะที่ทุกคนสมมติคนหย่องยุกีมานี่บอกว่าโอ้แม่อุ้มเจ้ามีลูกดีค่ะคอยอยากมี ลูก เพิ่นก็ดีคือกัน
เพิ่นก็ดีกันดีคนละแบบ
ก็ดีคนละอย่าง ดีคนละอย่างมีความสุขคนละแบบ
อันนี้ก็
ก็หมายถึงว่าเรา มีความสุขกันคนละแบบ
สายนักร้องลูกเพิ่นห่าลางคนก็อาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นก็ไม่ดี
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่
ขอให้เป็นคนดีก็พอ
ห่าลางคนก็เป็น
ขอว่าบ่
เฮ็ดงานก่อสร้าง
แม่น
เพิ่นก็เฮ็ดช่วยพ่อช่วยแม่
ว่าแต่เป็น คนดี
คนละหน้าที่คนละ ความรู้ความสามารถ
สิ่งที่เราสอนลูกมีแต่สอนว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้เต็มที่ แล้วเราจะเห็นอาชีพจากสิ่งที่ตัวเองรัก สอนลูกทั้งสองเลยค่ะว่าจังสิไม่ได้ไปจำที่จำใจลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นยูกิหรือ พี่หม่อน จังพี่หม่อนเนี่ยก็คือ ถ้าคุณไม่รักเรียน คุณไม่รักสิ่งที่คุณจะมีอาชีพข้างหน้า คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะคุณไม่ได้มีความสามารถแม่บอก
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษ
ทุกคนมีความสามารถหมด
จังยูกิมีความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงคุณ เราก็พยายามช่วยลูกเราให้ดึงความสามารถพิเศษออกมาเป็นอาชีพอย่างสิแม่ ทุกคนจะบอกว่าอุ้ยพาลูกมัน สังเกตดูได้ว่าลูกเขามีความสามารถพิเศษอย่างเขากัน ไปดึงความสามารถพิเศษนั้นออกมาใส่ให้เกิดประโยชน์สำหรับเขาให้ได้มากที่สุด มันบ่เกิดสำหรับใครหรอกค่ะพ่อแม่หรือครอบครัวนี่คือผลพลอยได้มันจะเกิดสำหรับเขา อนาคตเขาเลยแหละ คือจังผัวนี่ ขับรถเมื่อย ทำหน้าที่คนละอย่างขับรถเหนื่อย เราได้เฮ็ดหยังบ่ นอกจากทำหน้าที่ของผู้ชายคือ แต่เราหน้าที่ของผู้ชายเราก็บ่บกพร่องเด้พ่อใหญ่ตุ่มอ่ะ เมียบ่เคยได้ถือของหนัก
ว่า
ลูกเมียไม่เคยได้ ทำงานหนัก เราทำงาน หน้าที่พ่อบ้านละเอียดยิบ บ่เคยได้ไปจ้างคนมาว่าเฮ็ดอันนี้แน่ไฟเสียทำได้ ประปาเสียทำได้ ต่อทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างแทนลูกแทนเมีย พาไปเข้าห้องน้ำไปยืนรอ รักษาความปลอดภัยได้ จนยุกีกับพี่หมอนว่าถ้าหาผู้ชายได้เหมือนพ่อก็ถึงจะเอา ดูแลความปลอดภัย ไฟหลอดไฟห่างไฟในบ้านห่างเราเฮ็ดเป็นเบิด น้ำประปงประปาว่ามันย่องกว่า เราต่อได้เบิดเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
มันเลยต่ำกันเนาะย้อนสอน
คือดูแลได้ทุกอย่างครบ ลูกสั่งแก็บจากรอบจากรอบแล้วบ่เคยบ่น ลูกจะสั่งแต่ละสถานที่ไม่เท่ากันแล้วมาไม่เหมือนกัน พ่อจะต้องลงไปเอาแก๊บเอาขึ้นมาโผล่ขึ้นมาบนคอนโดชั้น5แล้วแก๊บเพิ่งมาอีกรอบหนึ่งแล้วแกก็ลงไปอีกไม่เคยมีบ่นลูกบ่นเมีย ของเมียอีกต่างหากของลูกต่างหาก ทำทุกอย่างถ้าลูกมารวมกันอยู่ ของพี่หม่อนต่างหากของยูกิต่างหากของ คือสรุป พี่หม่อนบางครั้งมันก็มานั่งหัวเราะแม่อุ้มนะอันนี้บอกขำๆเนาะ แม่ความรักแม่กับพ่อความรักแบบทาส <laughs> หมอนเพิ่งเคยเห็นความรักแบบทาส อะไรคะเป็นอะไรคะขวัญมากู้เป็นหยังลูกตกใจหยัง
คือลูก
ขวัญมากู้ขวัญมากู้ ขวัญมากู้ขวัญมากู้นอนได้ซื้อดอกลูกตกใจ
ซาแล้ว
ไม่เป็นหยังมาจับมือแม่ไว้จับมือแม่ไว้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรโอ้น้องขู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจขวัญมากู้นอนตื่นขึ้นมา
ฝันดิหรอ
ตกใจ ฝันบ่ไม่ได้ฝันคน
บ่ เป็น ย้านๆอีก
เป็นเสด็จ
ว่าเป็นหยัง เสด็จญาติ
แม่นสะดุ้งตื่น
ว่าเป็นหยังลูกคนมากู้บ่มีหยังแม่อยู่เนี่ย คนมากู้คนมากู้ โอเค ครอบครัวแม่อุ้มอบอุ่นมากๆค่ะ ขำแต่พี่หมอนว่าความรักเยี่ยงทาสเนาะ <laughs> ความรักพ่อกับแม่ความรักแบบทาสผู้ใดเป็นทาสพ่อพ่อเป็นทาสแม่ ค่ะแมนค่ะบอกโน้หัวมวนกันไปเรื่อยๆกินแล้วได้ค่ะหนูก็กินแล้วไงตอนหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูตกใจเฉยเมื่อกี้รถมันเบรกแรงด้วยไม่เป็นไร
ที่กินยาแล้ว
ไม่เป็นอย่างแม่อยู่นี่
ซอยแคบๆแล้วส่วนนี่ เข้าได้มันใช่
ได้ไงแม่อยู่นี่
บ่ได้หามนี่ละ
แต่ละขวัญมากู้นอนพอวะ
มันไป บ่มีรถเข้า
น้องคือเป็นจั่งซี้
น้องเป็นกระจกตาเสียบย่าออกเด้อ
มีรถเข้าอยู่
สวัสดีแม่อุ้มพ่อตุ้มสวัสดีนะคะใกล้จะถึงวัดแล้ว น้องอยู่มาวัดย่านาคครั้งแรก พามาขอพร ยา อีหลาตกใจแม่นค่ะนอนเขาจะนอนผวางสิล่ะ ตั้งแต่เขาเป็นแบบเนี้ย น้องอยู่ไลฟ์ TikTok อีกเมื่อไหร่คะพี่เดี๋ยวน้อง แบบอารมณ์ดีๆเดี๋ยวก็ไลฟ์แล้วค่ะอาจจะเป็นเย็นนี้ถ้าเหงาๆก็ไลฟ์อีก ตอนนี้ Facebook เล่นไม่ได้ก็จะเซ็งๆหน่อย แมนคือเขามาหมู่บ้านอย่างเสีย
จักบ่หรอก สมมุติพาเขามา
โอ้ยอยากซื้อได้เดะล่ะ
โอ้ยอยากซื้อได้เดี๋ยวก็ได้ทำงานเก็บเงินอันนี้อายุแค่17เด้อลูกยังได้ขนาดนี้แล้วได้อย่างจักอย่างแล้ว ส่วนอายุ30สิว่า เราก็ซื่อสัตย์กับอาชีพเราซื่อสัตย์กับความรู้สึกเรา พ่อตุ้มมาทางไหนคะภาษาไหนอย่าง
อิหยังนี่ ซีคอน เดรี่อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล
แม่โรงเรียนนานาชาติหมู่บ้านตัวเนี่ย
เขาเรียนเกี่ยวกับหยังแม่
คนเนี้ย โอ้ยแกโรงเรียนนานาชาติก็เรียนทั่วไปภาษาอังกฤษเป็นหลัก
มั่ว
International School ไม่ใช่แล้ว
คือจั่ง
เขตสวนหลวง บอกว่าถึกเลยค่ะเพราะยี่ตุ่มเรา GPS พาเราไปเขามาในหมู่บ้านนี่อย่างว่ามีหอโรงเรียนนานาชาติ Morning ค่ะคุณอุ้มสวัสดีค่ะพี่เป๊ก ชื่อ ก็นี่ไงลูกหมู่บ้านแบบมีกระตังกันไงก็ลูกเรียนนี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โลสิ
โอเคไหม เอาไว้สักหลังไหมบุ้ย
ค่าเทอมเดือนละจักบาท
โอ้ยถ้าซื้อบ้านในแถวนี้ได้ก็ค่าเทอมลูกก็ไม่เท่าไหร่แล้วโอ้คิดฮอดค่าเทอมลูกแล้วบัดเนี้ย เราเรียนไม่ทันแล้วเรากลายวัยมัธยมแล้ว
อ๋อเขามัธยมมันบ่เนี่ย
ใช่ของเด็กๆ
อ๋อ
ว้า
เอาไว้ให้ลูกเรียนค่ะ
ไม่อยากจะบอกตัวเลขเลย
เขาบอกว่าห้องละเริ่มต้นสตาร์ทที่3.8 ล้านบาท
3.8 ล้าน
ถูกคอนโดมิเนียมท่านขนาดนั้นลูก
เช่าเดือนละเริ่มต้นประมาณ16,000
ห้อง ก็ถูกที่เราเช่าอยู่ก็ 15,000 16,000
ก็ใกล้เคียงกันครับผม
ก็ใกล้เคียง
ก็ใกล้เคียงเออแม่น
เขาก็ต้องซื้อ3 ล้าน4 ล้าน แต่ว่าก็ประมาณเนี้ยนี่คอนโดเหมือนหมู่บ้านแล้วมีโรงเรียนนานาชาติ
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านอะไรวะ
หมู่บ้านแล้วก็ หลายๆอย่างก็คล้ายๆพับนั่นแหละกีเป็นดู feel หมู่บ้านแต่ว่ามันจะดูหรูหราขึ้นมาอีก มีโรงเรียนนานาชาติมีอะไรด้วย เอาไหมล่ะสักหลัง ทำงานไปก่อน
โอ้ย เงินอยู่ไส
เดี๋ยว ทางสร้างบ้านเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เต้ากันใหม่ จะชอบ feel คอนโดเหรอ อยู่ง่ายดีใช่ไหม
ภาษาอังกฤษก็สิซื้อหม้องอยู่เนี่ย หม้องเราอยู่นี่แหละ
มองเขาอยู่มันล้านกว่าบาทบ่
ล้าน
บ่แม่น2 ล้านแล้วบ่
ง่ายดีเรียนใกล้
มัน
ซื้อบ้านดีกว่าแม่อุ้มว่าซั่น เขาอยากเรียนอยู่แถวนั้น มออะไรนะธุรกิจบัณฑิตเหรอ
ไปจังสัตว์
นี่อย่างอีกเถอะ
เป็นตายเลยนะเขาไปกันได้ตี
ป๊าดทางหรูหราสีทางหนทาง
เอ้ยเพิ่นชอบเออน้องน้องไม่ชอบน้องคุณหมอหยอดตาน้อง
เออ แต่ลิตัวละสั้น
ซันคุณหมอหยอดตาให้ คือมันหยอกแม่ว่าอันนั้นหนูกลัวแม่ตายหนูมีเลยแล้วกันครับ <laughs> เพิ่นหยอกแม่ แต่ละคนยังมีเวลาค่ะค่อยๆตัดสินใจค่ะยังมีเวลาอีกเหลืออีกเป็นปีค่ะเรื่องเรียนจะที่จะตัดสินใจเลือก ปีหน้าก็จะเฟชชี่แล้วค่ะ ปีหน้าก็จะเป็นสาวมหาลัยเฟชชี่ปีหนึ่งแล้วค่ะ ว้าวตื่นเต้นแทนเดียวว่ะ ผู้สาวไหม แม่อุ้มหยอกลูกจะใช้ภาษาประมาณนี้เหมือนลูกตัวเองยังเป็น baby บางคนก็จะบอกระวังลูกแบบจะเป็น baby ไม่หาย ก็ดีนะคะลูกเป็น baby ไม่หายมันก็น่ารักสำหรับเรา ยูกิไม่เคยก้าวร้าวเป็นเด็กไม่ก้าวร้าวเลย บ่ก้าวร้าวเจ้าคนน่ะลูกแม่อุ้มบ่ค่อยก้าวร้าว
พีโพปาก เป็นหยังลูก
ไม่อยากใส่อันนี้แต่ว่าคุณหมอให้ใส่เพราะหนูเกาแล้วตาจะบอดตาจะบอดแล้วแผลเยอะมาก เขาเป็นโรคตาแห้งแล้วเขาก็เกาคัน ต้องหยดอย่าไปเป่าตาอย่าไปโรคตาแห้งน้องคันตา ใช่ใช่จะมารับลูกต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างของลูกเราได้ต้องใส่ใจเสมอต้นเสมอปลาย พักแถวเจงวัฒนะกับไก่มอลังสิตค่ะ แมนค่ะเดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปอีก1 ปีค่ะ มีนาปีหน้าค่ะจบ มีนาปีหน้าจบปวชได้ค่ะเมื่อนั้นเพิ่นหลงสนเมื่อนั้นปวส จบปวช 3ก็จะเข้ามหาลัยได้แล้ว เดี๋ยวลูกแนวถวายญาถวายสังฆทานถวายที่เราถวายสุดญาน้ำบ่ ทำทุกอย่างเลย ถึงแล้วนะคะ ให้แม่นุชมีแฟนก่อนนี่หล่ะค่อยมีสัน <laughs> แม่นุชรีบๆมีเด้อสันลูกว่ะ ถึงแล้วนะ
จอดได้เลย
เพิ่นต้องถามเพิ่นถามรปภก่อนว่าพี่หมอจอดเด้อ เจิญถวายสังฆทานด้านใน เดี๋ยวให้ดูบริเวณวัดแม่อุ้มจะขออนุญาตไปพาลูกไปทำบุญ แล้ว ถึงแล้วนะคะถึงแล้ว จีเพียรพระรัดรอมาฮอดแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาต ไปทำบุญพาลูกทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินทางไปสมุทรสาครแวะเที่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูยูกิสวัสดีค่ะก่อน
รอบกันเดี๋ยวพ่อถามผมจอดรถ
สวัสดีค่ะ
ฝากเพจแม่อุ้มกับน้องยูมีเนี่ยมันดีจังไดเพจนี่
บ่รู้
อ๋อมันมีอย่างให้ดูน่ารักน่ารักอะไรก็ฝากหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เพจอะไร
แม่อุ้มกับน้องยูมิ
น่ารักไหมเจ้าของเพจเนี่ย
บ่
ยูมี่แม่
โอ้
โอ้ย นี่แม่เจ้าของเพจแม่ เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ